สวัสดีครับผมเชฟตุ๋มครับตอนนี้เป็นหัวหน้าเชฟอยู่ที่ร้านครับผมประเทศเกาหลีครับอยู่แถวคังนัมเขตอัพกุจองเรดิโอครับ อยู่ที่ร้านนะครับผมขายอาหารเป็นสไตล์สตรีทฟู้ดครับสตรีทฟู้ดของผมคือเน้นรสชาติไทยแท้ครับไม่ตามใจปากคนเกาหลีครับแบบถ้าคุณทานรสชาติเผ็ดที่ไทยแท้ได้คุณก็สามารถมาร้านครับผมได้ทุกวันนี้นะครับคนเกาหลีส่วนมากมาติดรสชาติไทยแท้ร้านครับผมนี่จะทำเป็นไทยแท้แล้วครับ ที่ผมตัดสินใจจะทำเล้งให้ตั้งแบบนี้ผมคิดว่าคนเกาหลีชอบกินกระดูกนะครับเพราะเมนูของเกาหลีจะมีคัมจาทังจะไปทำเป็นกระดูกหมูต้มกับมันฝรั่งครับคนเกาหลีชอบกินมากผมก็เลยเราน่าจะทำเล้งเราทำยังไงให้มันดูจุดดึงดูดได้ผมก็เลยนานเหมือนกันกว่าจะลงตัวลองผิดลองถูกนะครับขายได้วันละจานสองจานครับหลังจากที่ลิซ่าแบมแบมมากินใช่ไหมครับก็บอกว่าร้านอาหารครับผมเนี่ยเป็นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารไทยแท้แล้วก็เล้งอันดับหนึ่งเลยดังนั้นลูกค้าก็ตามมารายการทีวีก็มาถ่ายหลายรายการมากครับ
까폼 태국 식당.
เล้งนี่คือเป็นทำให้ร้านมีชื่อเสียงทุกวันนี้เพราะเล้งตัวนี้ครับ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ครับผมได้สูตรจากที่ผมมาผมก็มาเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพบริการนะครับผมมาดัดแปลงที่อาจารย์เคยสอนว่าต้องทำยังไงดัดแปลงจนได้ซอสให้เป็นครีมมี่แล้วก็ถูกปากคนเกาหลีครับขายดีมากครับวันหนึ่งผมผัดเกือบร้อยจานครับ คนไทยที่อยู่เกาหลีนี่จะมาร้านนี้เพื่อมากินเล้งโดยเฉพาะเลยก็ลองมาดูครับลองมาทานดูเล้งแซ่บว่ามันแตกต่างจากที่เมืองไทยไหมอยากกินอาหารไทยที่มันรสชาติไทยนะครับผมเชิญมากินที่ร้านครับผมได้เลยครับอยู่คังนัมครับอัพกุจองเรดิโอครับอยู่โซล